กว่าครูกล้วยอีกนะ
สวยค่ะ
เก็บของครูกล้วยให้เรียบร้อย เก็บให้เรียบร้อยลูกเข้าที่มีที่เก็บไหมคะ งานทุกชิ้นนะ เก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาเรามาเปิดดู โอ้ มันจะแบบสวยทุกอันเลย ไม่ใช่ปลิวหายไปนะ อ่ะ ใครเสร็จก่อน หันหน้ามาเลย อย่าลืม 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 วันนี้ครูจุ๋มให้เตรียมสี่เหลี่ยมจัตุจักร เอ้ย สี่เหลี่ยมจัตุรัส สีเทียน ได้มาแล้ววางไว้ข้างๆนะคะ จนกว่าครูจุ๋มจะบอกให้หยิบขึ้นมานะลูกนะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปพับเอาไปเขียนอะไรนะคะ เอาละใครมาแล้ว จับผมให้ดูหน่อยจ้า พร้อมแล้ว เก่งมากคุณครูไม้ใช่ไหมคะ คุณครูไม้เก่งมาก จับไหล่ จับเอว จับเอว
เอว
เก่งมาก ไม่โดนหลอกเลย จับ ผม เยี่ยม จับ หู โอ้โห เก่ง จับตา ตา ตา โอเค พนมมือ ไว้ที่หน้าอกนะคะ สวัสดีกันนะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี สวัสดีคุณครูกล้วยนะคะ สวัสดีคุณครูไม้ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีนะคะ อ่ะ วันนี้คุณครูจุ๋มเรียนเรื่องหนูรักแม่ I love mom ทำไมต้องเรียนหนูรักแม่ ทำไมเกี่ยวกับวันแม่ เพราะว่าวันที่ 12 สิงหาที่จะถึงเนี้ย จะเป็นวันแม่แห่งชาติ แม่แห่งชาติก็คือแม่ที่เป็นพระราชินี พระองค์นี้ เราจะมีรูปให้ดูด้วยนะ นี่ พระราชินีชื่อว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง แต่งงานกับรัชกาลที่ 9 แต่งงานกับรัชกาลที่ 9 คือพระองค์นี้นะคะ แต่ตอนนี้รัชกาลที่ 9 สิ้นไปแล้ว สวรรคตไปแล้ว พระราชินียังอยู่นะ พระราชินีออกลูกมา 4 คน มีรัชกาลที่ 10 ด้วย พระองค์นี้คือรัชกาลที่ 10 นะคะ ตอนนี้โตแล้วใช่ไหม พระองค์โตแล้ว และคุณครูจะมีอีกรูปหนึ่ง รูปนี้เป็นรูปสีด้วยนะ ตอนสาวๆ พระราชินีสวยมาก เห็นพระราชินีไหมคะ นอกจากสวยแล้วพระราชินียังทำความดีเยอะมาก ทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนมากมายประชาชนรักพระองค์มากจึงตั้งให้เป็นแม่แห่งชาตินะคะเป็นแม่แห่งชาติพอถึงวันเกิดของพระราชินีคือวันที่12สิงหาพระราชินีพวกเราก็จะถวายความเคารพให้ท่านมีดอกไม้เป็นดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะคะประชาชนใส่เสื้อสีฟ้ากัน นะมีแม่แห่งชาติแล้วก็มีแม่ของเรา พอคิดถึงแม่แห่งชาติเราก็จะคิดถึงแม่ของเราแม่ของเรามีพระคุณกับเราเลี้ยงดูเรามาเกิดเรามาให้เรามีของเล่นให้เรามีของกินให้เราปลอดภัยเพราะฉะนั้นวันนั้นน่ะเราก็จะระลึกถึงแม่ของเราด้วย นะคะ เก็บตรงนี้ก่อนนะ พอพูดถึงแม่ เด็กๆคิดถึงอะไรบ้าง แม่อะไรที่เป็นแม่ที่เป็นแม่กับแม่ที่ไม่ใช่แม่ แม่ที่เป็นแม่ก็คือแม่นกแม่ไก่ คุณแม่ของเราใช่ไหม แม่ที่ไม่ใช่แม่ ก็คือแม่เหล็กที่เอาไว้ดูด แม่น้ำแม่น้ำมีแม่อะไรบ้าง อนุญาตให้ถามผู้ปกครองได้
แม่เกลื่อน
แล้วยกมือตอบโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ทันไรเลยอ้าวพร้อมแล้วนะยกมือเลยนะเชิญแม่อะไรคะ
แม่กุญแจ
แม่กุญแจ เก่งมากไม่มีใครตอบได้แม่กุญแจแม่
แม่เหล็ก
อีกทีนึงลูก
มีอะไรมั่งนะแม่ที่เป็นแม่
แม่
แม่น้ำแม่น้ำแม่บ้าน
แม่น้ำแม่น้ำแม่
แม่บ้าน แม่บ้าน แม่เหล็ก
แม่แรง
แม่บ้านค่ะ
เก่งมากแม่เหล็กเอาไว้ดูดจุ๊บจุ๊บมีแม่อะไรคะ
ไม่เอาแม่ไม้
แม่ไม้แม่ไม้มวยไทยเหรอคะแม่ไม้ใช่ไหมโอเคโอเคแม่ไม้แม่ไม้มวยไทย
แม่แรง
แม่หมูแม่หมู
แม่หมูอ่ะแม่หมูเป็นแม่นะแม่หมูเป็นแม่ที่เป็นแม่ แม่เสือ
แม่แรง
ห้องด้วย
แม่เป็ด
คิด
แม่แรงแม่แรง
แม่แรงแม่แรงเอาไว้ยกรถแม่แรงเก่งมากลูก
แม่แรงแม่แรง
มีแม่อะไรอีก
แม่แรงแม่แรง แม่ยาย
ไม่
ตาย
ยาย แม่ยายเปล่าอะ
แม่
เฮ้ยแม่ยายโอเค
แม่ พิมพ์
อ้าวแม่อะไรอีก โอ้ห้องมากห้องคุณครูก็คิด
แม่ปลา แม่ปลา
แม่ปลาแม่ปลาเป็นแม่ เป็นลูกปลา
แม่ลิง
อีกที
แม่ค่ะ
แม่อะไรอีก
แม่ค้า
แม่
แม่ค้าเป็นคนขายของ
แม่รู้จักไหมแม่ แม่เสือแม่ค่ะแม่ค่ะ
ใช่
พิมพ์ตอบดังๆพิมพ์ตอบดังๆ
ตา
ที่ตอนแดง
แม่หมี
แม่มด
แม่เลี้ยง
แม่มดใจร้ายแม่มดใจร้ายดีมากอ้าว ขออีกสองอัน
แม่ปวกแม่เลี้ยงแม่ปวกแม่ปวกเลี้ยง
เดี๋ยว
แม่ยุงแม่ธรณ
แม่ปวก แม่ยุงอ้าวแม่ปวกแม่ยุงแม่อะไร
ี แม่ปวกแม่ปวก แม่เลี้ยง
จบ ปิดใหม่ 1 2 3ปิดใหม่ โอเค เก่งมากห้องนี้คิดตอบคิดตอบนี่แหละที่ครูจุ๋มอยากเห็นนะคะคิดตอบคิดตอบคิดตอบคิดให้คล่องๆเลยวันนี้เราจะฟังนิทานกันเนื่องในวันแม่ครูจุ๋มจะเล่าเรื่องยักษ์สองตน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับวันแม่นะเนี่ย ยักษ์แม่ อันนี้แหละจะถามนะฟังดีๆอย่าเพิ่งพับอย่าเพิ่งขีดอย่าเพิ่งเขียนพอฟังเสร็จแล้วใครรู้ว่าเรื่องยักษ์สองตนเกี่ยวอะไรกับแม่ของเรานะ ตอบเลยนะแต่ว่าให้ครูจุ๋มเล่าให้จบก่อนโอเคนะอ่ะนั่งตัวตรง พร้อมแล้วเล่าเลยนะแตนแตนแตนนิทานเรื่องยักษ์สองตน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่บึงใหญ่แห่งหนึ่ง บึงใหญ่แห่งนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มีภูเขาใหญ่อยู่ในบึง ภูเขานั้นก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง มียักษ์สองตนอาศัยอยู่ ยักษ์ตนที่หนึ่งอยู่ตีนเขาฝั่งนี้ ยักษ์ตนที่สองอยู่ตีนเขาฝั่งนี้ ยักษ์ทั้งสองตนรัก เป็นเพื่อน ช่วยเหลือแบ่งปันไปไหนไปด้วยกันทำอะไรก็ทำด้วยกัน ยักษ์ทั้งสองตนชอบขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกที่บนยอดเขา แต่บนยอดเขามันแหลมนั่งไม่ได้เจ้ายักษ์สองตนจึงถล่มให้ยอดเขาแบนตะและแตะแต่แบบนี้ เพื่อที่จะได้นั่งห้อยขาชมพระอาทิตย์เอาขาห้อยดุ้งดิ่งดุ้งดิ่งชมพระอาทิตย์ตก พอพระอาทิตย์ลับไปแล้วเมื่อตื้อแล้วเขาก็จะลงจากยอดเขามาเข้าบ้านแล้วก็นอนนะคะทุกวันเลย วันหนึ่งมีฝนตกพรำพรำลงมาเบาๆ พรำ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 แต่มันตกไม่หยุดเลยนะ จนกระทั่งแรงขึ้น แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นทุกทีจนกระทั่งน้ำท่วมตีนเขา ยักษ์ทั้งสองตนอยู่ไม่ได้น้ำท่วมบ้าน ยักษ์ทั้งสองจึงคิดว่าต้องเอาบ้านขึ้นไปไว้บนยอดเขา เขาก็ยกเอาบ้านของเขาเนี่ยขึ้นไปฮึบ ยักษ์ยกบ้านได้เพราะว่าเป็นยักษ์ไง ฮึบ ยักษ์ตนที่สองก็ยกบ้านของเขาขึ้นไปเช่นเดียวกัน ฮึบหนึ่งสองสาม โอ้โหยากมากเลยนะแต่ยักษ์ก็ทำได้ นะคะ ขึ้นไปเฉยๆไม่พอ เขายังต้องทำบ้านไว้อยู่ด้วยยักษ์ตนที่หนึ่งพับเอาแหลมๆเนี้ยที่เหมือนหูหมาจิ้งจอกเนี่ย ลงมา ใช้มือยักษ์ทั้งสอง ใส่เข้าไปในบ้าน แล้วอีกมือยักษ์หนึ่งบีบแน่นๆจนเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีที่เข้าตรงนี้ด้วยตุ้งเข้าไปนอนได้ยักษ์ตนที่สอง พับของเขาลงมาให้แบนก่อนนะต้องให้แบนก่อนปึ้ง เอามือยักษ์ใส่เข้าไป แล้วอีกมือนึงก็พับบ้านของเขาให้เกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกัน ว้าวบ้านของเราอยู่ติดกันเลยนะ บ้านยักษ์ทั้งสองเป็นบ้านหลังสี่เหลี่ยม อยู่ติดกันเขามีความสุขมากเพราะว่า ต่อไปเนี้ยไม่ต้องปีนขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกดินอีกละแถมยังมีบ้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นของตนเองยามหนาวหนาวก็อยู่ข้างในอบอุ่นสบายใจยักษ์ทั้งคู่จึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและความรักตั้งแต่นั้นมา จบ เกี่ยวอะไรกับแม่นะ เกี่ยวอะไรกับแม่นะ
อยู่ด้วยกันน่ะ รักค่ะ หัวใจ ความรักความรัก
หัวใจ หัวใจทำไมคะ
หัว
ที่เป็นรูปอะไรลูก
ใจ รักแม่
ใจ
หัวใจ รักแม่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  หัวใจ
หัวใจให้ใคร
หัวใจ หัวใจ
หัวใจนะสิหัวใจให้ใคร
ให้แม่ค่ะ ให้แม่
หัวใจให้แม่เก่งมากมีคนตอบได้หัวใจให้แม่เนื่องในวัน
แม่ค่ะ
แม่
เหมือนที่
เก่งมากครับผมเอาละเราจะทำหัวใจแบบนี้ให้แม่เซอร์ไพรส์
พับเดียว ลูก
อย่าเพิ่งบอกนะว่าเป็นหัวใจนะอันไหนที่
พับเป็นสับ
ทำไงอ่ะย่าทำไม่เป็น
ตอนที่แม่ช่วยก็ให้แม่ช่วยไปแม่ไม่รู้ว่าเป็นหัวใจ
อ้าววันละ เอา
เอาเลย หยิบกระดาษขาวขึ้นมาเลยกระดาษขาวขึ้นมาเลย
อะไร
ไม่ตรง
สี่เหลี่ยมจัตุรัส วางบนโต๊ะ ไม่ต้องถือแบบครูนะครูถือเพราะว่าครูให้เด็กเห็นแต่เด็กต้องวางบนโต๊ะ
นี่ สองตัว
เอาละ พร้อมแล้วทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมโดยเอามุมสวัสดีกัน
ครับเป็นเพื่อนกัน
อืม เอาลงมาเอาลงมาให้สุดเห็นไหมตามรูปนะเอาลงมาให้สุดเอาลงไม่ใช่
ทำให้เป็นมุมสวัสดีกันพอดีกันแบบนี้ไม่สวัสดีแบบนี้โยเย
อ่ะครูทำตามครู
หายไปแบบนี้เรียกว่าสวัสดีเอามือ
ทีนี้ทำเดี๋ยวนั่งเฉยๆครูดู
เทียบ กับเตารีดตอนนี้มือเราเป็นทั้งเตารีดเป็นทั้ง
เอามันขึ้นมา เห็นไหม
เป็นภูเขาของยักษ์
พับพับพับภูเขาถล่มก่อน พับภูเขาถล่ม
จะนั่งบนยอดเขาได้ตึงตึงตึงต้องถลบภูเขาลงมายอดเขาลงมา
ถล่ม
พับ
ยอดเขาถล่ม
พับลงมา พับลง
ครูจุ๋มคะหนูอนุญาตไปอึ
มา
อ่ะ
ได้ไหมคะหนูปวดอึ
ว้ายได้ค่ะ
ไปเอาบ้านขึ้นไปบนยอดภูเขาเอาบ้านขึ้นไปบนยอดภูเขา
เดี๋ยวจะทบทวนให้อีกรอบนึงไปอื้อก่อนล้างมือล้างก้นด้วยนะไปเลย
เอาบ้านขึ้นไปนี่เออ
ไปวางของไว้แล้วไปอื้อก่อนไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้านขึ้นไปแล้ว
ไป เลยเดี๋ยวกลับมาใหม่ครูทบทวนให้
จะเปิดอะไรอ่ะ
ดูดูดู
เจ้ายักษ์ตนที่หนึ่งยกเอาภูเขาขึ้นไปเร็วยกขึ้นไปพับขึ้นไป
ยกบ้าน
พับขึ้นไปพับพื้นโต๊ะนะคะวางกับโต๊ะ
มา ทำไง ทำไง
ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลย
เสียงคุณดอกไม้อ่ะตุ่ม
อ้าว
ตุ่ม
ได้ไหมนะ
แล้วก็เอานี้สอดเข้าไป
มาบ้านบนภูเขาเอาชู
ใช่แล้วยักษ์อีกตนหนึ่งก็ยกข้างนี้ขึ้นมา
แต่ว่า เย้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 
บ้านชิดกันแบบนี้ เอามือรีดให้เรียบ
หนาวอาปากใส่จออายเขา
อืม
เรียบไหมเรียบไหม
ไม่ทันครับคุณครู
ถ้าเรียบแล้วมันจะเหมือน
เมื่อกี้ไม่ทันครับ
เอาไม่ทันเหรอคะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ดูดู
พอมุมสวัสดีกันกลายเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะ ใช่ไหมทะเลสาบ
อ๋อ
ทำให้เป็นภูเขา
ยังไงภูเขาถล่ม
ทำเลย ทำเลยลูกคุณครูรอได้
ภูเขาถล่ม
อ่ะ
อันนี้เป็นหัว
เดี๋ยวหนูดูตามเขาก็
เขาหรือยัง มือรีดให้เรียบ
ไม่
ช้าๆได้นะคะเพื่อนๆรู้จักรอคอยเนาะ
โอ้
นะคะเราให้เพื่อนคนอื่นที่เขาช้าเราก็ต้องรอคอยเขา
โอ้ยแบบนี้นะ
เอาละทีนี้
เนี่ยแบบนี้ลูกเอา
ถล่มยอดเขาลงมานะ
ภูเขา
ภูเขาถล่ม
เอา
ภูเขาถล่ม
เขาถล่มแล้ว
ยกบ้านขึ้นไปบนภูเขา
ภูเขาถล่มแล้วเห็นไหม
สองบ้านเลย
ของบ้านเล
ทีนี้ ฝนมันตก
ย
น้ำท่วมยกยอดเขาขึ้นมาบึ้ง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 ปึ๊บ ทำให้เรียบเลยทำให้เรียบเลย ยักษ์ตนที่สองบอกว่าฉันก็จะยกเหมือนกันบึ้ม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 ยกขึ้นมา เห็นไหมบ้านสองตนยักษ์สองตนมาอยู่ติดกันแล้วรีดให้เรียบรีดให้เรียบ เช่นนี้ พอกลับข้างแล้วจะหน้าเหมือนเจ้าหมาจิ้งจอกเนี่ยมีหูด้วยเห็นไหมเหมือนหูหมาจิ้งจอกนะ
หูหมาจิ้งจอกเป็นหูหมาจิ้งจอก
เอาละ
อุ้ยไฟร้อน
หูหมาลงไปครับหูหมาลงไป
อุ้ยมืด
ครับหูหมาลงมา
ฟังฟังฟังคุณครู
กูจุ๋มไม่เปิดไฟแล้วมันไฟ
นี่ข้าง ข้างก็พับไป
ทับทับยอดภูเขาลง
พับหูหมาลงมาเร็ว
ทับยอดภูเขาลง
พับยอดภูเขาลงมาเอามือใส่เข้าไปในบ้าน เอามือใส่เข้าไปในบ้าน
โอ้โหเรามีหัวใจแล้ว
อีกมือยักษ์สมมติเป็นยักษ์นะตอนนี้นะ เด็กเป็นยักษ์เด็กกดไว้แบนๆให้เป็นสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวนะ
ล่ะไหมล่ะ ช่อง เข้าไปได้ไม่เชื่อลองเข้าไปดู
ครับไม่ทันค่ะ
ทำได้ไหมคะ อีกข้างหนึ่งพับลง พับบนโต๊ะนะอย่ายกนะอย่ายกขึ้นมามันทำยาก ส่วนนี้เป็นส่วนที่ยากที่สุด เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยได้ครูไม่ว่าส่วนนี้ยาก แต่ว่าถ้าเราเองก็จะดีมากเบี้ยวๆนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นของเราเอง อ้าวได้แล้วบ้านยักษ์สองตน
อุ้ยไออีอาอาอี
สำเร็จไหม
อุ้ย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 
จับ
ครูขาหนูได้แล้ว
หัวใจ
หนูเสร็จแล้วหนูเสร็จแล้ว
เอาแล้วนะ ทีนี้ยังไม่พอ เป็นพี่อ3จะเขียนคำง่ายๆได้ด้วย อ่ะวางหัวใจไว้ เดี๋ยวเราจะเขียนว่า I love mom หนูรักแม่ นะพี่อย่ามัวร้องเพลงค่ะที่ทำไม่ได้นะ
เป็นรูปอะไรพี่พี
เป็นรูป
ถ้าใครไม่อยากทำหัวใจ เขียน L O V E love I
เขียนภาษาอังกฤษ I love mom
รัก
ภาษาอังกฤษ I love mom
ทำได้นะ
เขียนตาม
โอ้ยใครอารมณ์ดีจังเลยอะร้องเพลงไปด้วยอะฮะ
ขอคุณครูให้เขียนด้านหน้าหรือด้านหลังคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าด้านไหน อ่ะพูดก่อนหนู
แม่
หนู รัก รักนะคำนี้รักรอเรือนะ แม่มอแอแม่ไม้เอกแม่ ใครอยากเขียนภาษาไทยจะเก่งมากเขียนข้างไหนเดี๋ยวครูจะบอก
หนู
เดี๋ยวแม่จะทำให้ดู
แม่แล้วเขียนข้างที่ไม่มีบ้านยักษ์ บ้านยักษ์อยู่ข้างนี้ อย่าไปยุ่งบ้านเขา เขียนข้างนี้ ข้างที่เรียบเรียบ I love mom หมามีนั่นแหละหมามีหมามีน่ะ
เป็นหนู ตัวไปให้แม่ด้วยนะ
ลงชื่อด้วย ครูจุ๋มชื่อจุ๋ม
เขียนคำว่าอะไร I love mom หนูรักแม่ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
จุ๋ม
จะเขียนแบบไหน
ใครอยากเขียนหนูรักแม่ก็ยิ่งดีเลย เพราะว่าจะได้เขียน
Love
นี่คือชื่อจุ๋ม มีชื่ออื่นๆ น้องอะไรบ้างนะคะน้องพิมพ์อ่ะพิมพ์ก็เขียนชื่อพิมพ์นะ
แม่ครับเสร็จแล้วแม่เขียนรูป
ตกแต่งให้สวยงาม
เสร็จแล้วค่ะ
อยากจะทำเป็นสีสีไปทั้งอันก็ได้ ใครอยากของขวัญให้คุณแม่
เสร็จแล้วค่ะ
อ่านถึงภาษา หนูรักแม่
แม่ก่อนเขียนค่ะ
ใครอยากเขียนคำว่าแม่หลายๆคำแม่
จะได้
รักแม่
เออสบายหนูรัก
เขียนไปบนบ้านยักษ์ได้เลยยักษ์ไม่ว่ายักษ์บอกว่าเชิญครับ เชิญเขียนบนบ้านผมได้เลยครับ รักแม่ อ่ะแล้วเดี๋ยว
หัวใจแม่เบี้ยว
นะว่าใครเขียนเก่งนะ
จะเขียนให้หนูไม่ได้เขียนหนู
ตามนี้หรือเขียนตามนี้ก็ได้นะคะ ลงมือนะจุดให้เวลานะคุณจุดพูดก่อนนะ
คุณจุ๋มครับคุณจุ๋มครับเสร็จแล้วครับ
ครับรอสักครู่เดี๋ยวเราจะ สวยนะครับผมสวยมาก
ของหนูสวย
ใช่ไหมของเราใช่ไหมคะ
สวย
มีคนหน่อย ระบายสี ได้ลูก
ก็เลย
ตกแต่งหัวใจของเรา หัวใจนี้เราจะแอบก่อนนะ จะใช้คุณแม่วันที่12นะคะ
ไหนเขาวาดรูปยิ้มด้วยเห็นไหมของครูอะ แล้วตายไปเลย
ภาษาอังกฤษ นะ เขียนชัดๆเขียนไม่ตรงเลย
แล้วหนูก็ว่า
แล้วหนูก็ระบายสีไงหัวใจน่ะ
อยากให้หัวใจเป็นสีลุ้งก็ระบายแบบว่าจัด
อืม
เต็มเลยได้นะคะ
สีเองรูปหัวใจสีชมพูก็ได้
อยากได้ระบายสีตรงนี้ได้
เอาสีชมพู
ได้หมดหนูแต่งเลยรูปหัวใจที่หนูจะทำให้แม่หนูจะทำยังไง
อืม ไม่อยากเลย แดงก็ได้
หัวใจแดงแม่ลองใส่หนูด้วยไม่ใช่
ไม่อยาก
หัวใจสีฟ้าแดงวันพระราชินีจะ
อืม
เป็นสีฟ้านะเด็ก
เลย แปลว่ารัก
เขาจะใส่เสื้อสีฟ้า กัน นะจะให้นี่สีรุ้งอะไรก็ได้ นะคะจัดเต็มไปเลยฝีมือของเราเราโชว์มาเลยเพราะว่าเดี๋ยว
วัน ลูกด้วยวันแม่
ก็ได้ทั้งสองวัน นี่แม่จะทำให้หนู อันนี้แม่ทำหัวใจให้หนูนะ
ปับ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 
เปิด ตัวให้แม่สวยเลย
นี้ไม่ใช่ทำแล้วเก็บนะทำแล้วเราจะมอบให้คุณแม่ในวันที่12นะเพราะฉะนั้นต้องจัดเต็มจริงๆนะ แล้วเราก็คิดคำด้วยว่าเราจะอวยพรคุณแม่ว่ายังไง
แบบมานั่งทำ
แบบนี้
จุ๋มค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วต้องทำทั้งเราตกแต่งใช่ไหมคะ ของคุณยังเหลือข้างหนึ่งนะเดี๋ยวคุณจะแต่งไม่ครบนะ ไหนใครอยากจะชูให้เพื่อนดูก่อนแล้วก็ตกแต่งเพิ่มก็ได้นะคะ แต่งเป็นหน้าตา
ระบายให้หมดหัวใจเลย
แต่งเป็นสีเต็มๆเขียนคำเขียนชื่อตัวเอง
หนูจะ ด้วยเลย มันเข้ามา มา
สำเร็จไหม เด็กขาเวลาทำงานเสร็จนะเด็กเก็บสีเก็บกระดาษเก็บดินน้ำมันอ่ะเข้าที่เองด้วยนะลูกนะเด็กๆจะเก่งนะคะวันไหนเรียนทำเก็บ
ไม่ต้องเขียน
เรียบร้อยแล้วค่อยไปเล่นอื่นๆเนาะ ให้เหมือนตอนที่อยู่ที่ห้องใช่ไหมคะเด็กก็เก็บของเข้าตู้เองใช่ไหม
แม่หนูจะระบายสีข้างเดียวนะข้างนี้เป็นหัวใจที่รักแม่
อืมเดี๋ยวแต่เธอหนูแต่งเอาเลยเอาแต่งให้สวยอะหนูเห็นแค่หนูคิดว่ามันสวยอะ
สวยมากกว่านะ ไม่คิดว่ามันไม่สวยหรอกเพราะหนูรักแม่ ไม่ดู
จำเลยลูก จะได้สม
สีชมพู ห้องหัวใจ
หนูจะสีอะไร ข้างหลังไม่ต้องเอา
อีก 2 นาทีเราจะโอ้โหน่ารักมากค่ะลูกสวยมากสวยมากมีรูปหัวใจสีแดงด้วย อีก2 นาทีนะเดี๋ยวเราอวดกันนะ ขอเวลาเนี่ย2 นาทีก็จะเสร็จแล้ว
ไม่ชูหนูอยากเป็น
แป๊บนึงใครยังไม่รีบไม่นั่นก็
แต่เดี๋ยวแป๊บนะ เอาสีเขียวมาปกตรงนี้นะ
เสร็จไหม ใครเสร็จแล้วเดี๋ยวเราชูพร้อมกันเลยดีไหมคะนะพอถึงวันที่ 12เนี่ย
ไม่ให้ลูกระบาย
นำหัวใจอันนี้นะคะ
ของลูกก็อันนู้นนี่มันของฉัน
ไปกราบคุณแม่ที่เท้านะ
เอาลูก
ยังไม่เสร็จ
คะใครมีดอกไม้ที่ชื่อว่าดอกมะลิถือไปด้วยนะลูกนะ
หนูจะเอาสีอะไรนี่แม่ทำให้หนู
บอกแม่ว่าหนูรักแม่หนูขอบคุณที่คุณแม่เลี้ยงดูหนูมากนะคะ
อ่ะหนูก็ระบาย
สัญญากับคุณแม่ด้วยนะว่าจะตั้งใจ
ดูนี่
มันเบี้ยวอันนี้ของลูกมันไม่เบี้ยว
เรียน เป็นเด็กดีนะแล้ววันต่อ
คุณครูจุ๋มขาหนูเสร็จแล้วค่ะนี่
ค่ะเตรียมไว้เลยค่ะครูเตรียมแล้วลูกเดี๋ยวเราจะชูพร้อมกัน
อันนี้
เดี๋ยวคุณครูจะคุณครู
ของอะไรของหนู
ของหนูวันนี้ละทุกระบายที่สวยๆที่เร็ว
ให้คุณครูไมค์ ใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูไมค์จะแคปรูปให้เราด้วยเตรียมไว้โอ้ยน่ารัก
ใจ
เดี๋ยวมันทำไมไม่มีเป็นแหลมๆขึ้นมาอย่างนี้นะสงสัย
ทาทำ นั่น
<laughs> หนูเพิ่งมาใช่ไหม ไม่เป็นไรเหมือนเพชรเลยสวยมาก
ระบายที่มองไม่เห็นเลย
พร้อมนะพร้อมนะ
เร็วเขาจะอ้วนแล้วเขาจะอ้วนแล้ว
ใครยังไม่เสร็จให้เวลาอีกตึงนึง
ระบาย
รูปหัวใจไม่ใช่แบบ
เดี๋ยวเราชูพร้อมกันเนาะ
ไม่ใช่
ค่ะคิดคำไว้ด้วยว่าวันที่12จะอวยพรคุณแม่ว่ายังไงนะคะ
ระบายก็อีกฝั่งนึง
เอาละถอยหลังนะถอยหลังนะ9
ไปเลย
8
เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน
7
ค่อยระบายใหม่
ระบายไปเลย
6
ไป
5
แม่รู้แล้วว่า
สวย 4
เนี่ยรูปหัวใจ
เดี๋ยวก่อนนะท่าทางจะมีเพชรเต็มไปหมดเลยทำไมไม่แหลมเป็นหัวใจล่ะคะคุณฮะ
แกเอาเพชรมา
เราจะให้ดูนะตัวเองพอเป็นสี่เหลี่ยมมันจะเป็นสามเหลี่ยม
ของเขาสวยกว่าอีก ระบายไปเลย
พับยอดลงไป ใช่ไหม
ของแม่สวยไปอีกนะ
แล้วก็ พับยอดพับตีนเขาขึ้นมาทีละข้าง แล้วก็เปิดตรงเนี้ย รูเนี้ยใส่เข้าไปแล้วก็
อย่าไปอย่า
นี้นะ จะได้ไม่เป็นเพชรนะจะได้เป็นหัวใจนะคะ เห็นไหมเป็นขั้นตอนนี้นะ เอาละพร้อมแล้วเราจะดูพร้อมกันนะจ๊ะ เด็กๆวาง เด็กๆวางสีแล้วเด็กๆชูขึ้นมาเลยค่ะ
ระบายดู
1 2
กับ
1 2 3เต็มจอ ขอดูช้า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 
ดูแล้ว แล้วนะคะ
จังเลยค่ะ อ๋อของน้องไม้สวยมาก <laughs> หนูอ๋ออันจะติ๋วหลิว ค่ะสวยชูไว้นิ่งๆงั้นชูไว้จนกว่าครูจุ๋มจะนับ1 ถึง 10นะค่ะชูไว้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาไว้ที่หน้าเจ้าของหน่อยได้ไหมอาจจะได้รู้ว่าเป็นของใครเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมคะที่เจ้าของ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเอาละวันนี้ไม่ถามนะว่าอยากจะบอกคุณแม่ว่าไงเซอร์ไพรส์คุณแม่เองนะคะ
มาที่หน้า
สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกับคุณครูจุ๋มใหม่นะคะวันนี้เวลาแล้วนะเก็บหัวใจไว้ดีๆใส่สมุด
เออ
ทีวีเสร็จแล้ว
ไว้ทับไว้ อย่าให้หายนะจ้าคุณครูจุ๋มจะไปแล้วนะ โอเค
บ๊ายบายครูจุ๋ม
ดังร้องเพลงกันก่อนวันนี้หมดเวลา
เยี่ยม
บ๊ายบา
บา ย
ยนะ
สวัสดีครับครูจุ๋ม
เจอ
สูงนี่หว่า
กันด้วยรอยยิ้ม นะ วันหน้า หน่อย
บา
ไปนะคะเด็กๆสวัสดีเด็กๆลูก
ทำไมแล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรอ่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณนะคะ
แม่
ขอบคุณ
ส
ไปนะลูก
วัสดี
นะ
ค่ะ
อ้าวทำความแล้วอย่าลืมล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดจ้า
อะไรเนี่ย
เก็บกันเก็บกันเร็วเก็บซ่อนไว้อย่าให้แม่เห็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเก็บสีเร็ว โอเคพบกับคุณครูกล้วยก่อนนะ เสร็จแล้วไปล้างมือด้วยนะลูกขอบคุณครูกล้วยค่ะ